สบายดีสวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังสิพากันไป ไป
ไปต่อน้อย
ไปไปหยังเกาะไปเบิ่งช้าง ไปเบิ่งช้างกะอยู่มาได้ประมาณ ยี่สิบห้ากว่าปีแล้ว
อ่าตัวงัวตัวงัว
เอาตัว <laughs> อยู่มากับ
ตัวควาย ตัวควายเป็นบัวยังไม่ปวดนะตะเดีย
หึ เห็นอยู่อยู่มากะประมาณแต่ยี่สิบห้าปีแล้วห้าก็ฮู้ว่าไสยะเราก็มีช้างคือกัน เพราะว่า ฮู้ว่าช้างน่ะน่าจะมาแต่อันช่วงเดือนสองแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เดือนสองแต่ว่าอันนั้นแม่นบุญช้างเราก็เคยเห็นอยู่แต่ว่าบ่คิดว่าไสยะเราสิมีอันสนามช้างเนาะแม่นบ่สนามช้างหรือว่าเขาเอิ้นหยัง
สวนสางสวนสนามสร้าง
เออสวนสนามช้างเราก็ฮู้เด้ไอ้ทุกคนวันนี้เราก็พากันไปเบิ่ง
ป้านี่
การที่เดินทางมาจะลำบากขนาด
ตัวนะคอ
โอ้สวยมาก
นี่เนอะเอ๊ะสนุกเพียบเลย
พอจก
ยกดูว่า
จกสิ
อ๋อแล้วก็ติดเจ้าไอ้เนี่ย
นี่ไงก็ทางนี้ไง
อยู่นะ
เออ
อยู่นะกัว
โอเคไปทาง
นะกัวนี่เนาะ
นี่นี่ นี่ ไป ถึงแล้ว นี่ไงไซยบุรีดอนซาง จะได้เขาอัดคนเขาออกมาได้ติบ่ อันนี้ เราคิดว่ามีสร้างว่ามีสร้างสิ
เอามาปวดรถมาประกาศหรือมาจาก
หิวดิ เพราะว่ามีแต่ป้ายอันนั้นซื่อๆใส่สร้างอยู่ใส่
หนัง ไม่มีช้าง นี่ช้างน้อย
ใช่สะ
มาช้างใกล้เนี่ย
เขาเอาเมื่อมาแล้ว โอ้บรรยากาศดีมากเลย อุตส่าห์มาตั้งไกลไม่เห็นช้างสักตัวเลย โอ้ภาษาจีน เออ เขาบอกว่าจีสร้าง นี่เด้ คุ้มมาก เออ เขาเอาสร้างมาปล่อยพี่ อยู่ลุ่มขนาด
ไหน
แต่น้ำ
นี่มาตอนเช้า
คือบ่มีสร้าง เด้น่าจะมีคนอยู่ไปทางนั้นนะ
ไปทำไม
นี่เด้ อันเด้เห็นบ่นั่นคนน่ะ เห็นไหม เห็นไหมเราเห็นช้างแล้ว อันเด้สร้างตัวบางใหญ่เอ้า เข้าหรือติ เขาว่าหยัง บอนบอนหยังบอนให้อาหารช้าง อู้บ่กล้าไปช้าง ช้าง ช้าง ใช่ ช้างอยู่ไส เออ นี่เด้ในเช่นทางนี้ก็มีช้างกันเด้
เออเออวีมันตอนนี้เหรอ
เด้
เออได้แต่จ่าจ่าฉันก็เหรอ
เด้ช้างตัวใหญ่มากเลย
มั่วเราเกิด
ช้างช้างช้าง อุตส่าห์มาตั้งไกล
แต่บอกไม่ได้
อ้าวจุงอะไม่ต่อยจุงอะตอนอีสานนเฮาไง ยังไง
มันเลยคุยเล่นเลย
นี่เหรอ ไปแล้วนะ กลับแล้วนะ ฉันกลัวเธอ บ๊ายบาย แต่เมื่อกี้เราเห็นช้างจะตกสาม สามมันอยู่ไหนยังมีอีกเหรอ เพราะย่านอีสานนมันเฮาถ้ามันเฮาสร้างเลนมานะ น่ากลัวมากเลย อุตส่าห์มาตั้งไกลแค่เห็นช้างมันไม่ได้เอาอาหารให้ช้างเลย ว้าว
ถ่ายประตูช้าง
ไป
แผนที่นำเที่ยวไชยบุรี
บอก
หากมีเวลา จอบลอยแวะมาแน่เด้อ คิดฮอดเสมอ ผู้บ่าวเมียเพอคนหล่อ น้องอยากสูนคิง ติ้นนิ่นติ้นกับอ้ายผู้บอ น้องสิเฝ้ารอ ยามอ้ายทิ้งบ้านจากเฮา น้อง